เมื่อพูดถึงมอเตอร์ไซค์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สไตล์วินเทจที่ผสมผสานกับสมรรถนะระดับพรีเมียม ชื่อของ Indian Scout มักจะถูกพูดถึงเป็นลำดับต้นๆด้วยรูปลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นอเมริกันแท้ๆ บวกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ Indian Scout จึงกลายเป็นหนึ่งในครุยเซอร์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงทั้งในสหรัฐอเมริกา และทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย รูปลักษณ์ที่ทรงพลังและคลาสสิก Indian Scout มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยโครงสร้างแบบ low slung ที่ให้ความรู้สึกกระชับขับขี่ง่ายตัวถังน้ำมันรูปหยดน้ำเสริมความโค้งมนอย่างมีศิลป์ล้อหน้าขนาดใหญ่ที่ทำให้หน้ารถดูแน่นและมั่นคง บวกกับท่อไอเสียคู่ขนานสองข้างที่เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถอย่างชัดเจน วัสดุและรายละเอียดทุกจุดสะท้อนถึงความพิถีพิถันในการออกแบบแบบมืออาชีพ ขุมพลังที่ไม่เป็นรองใคร ใต้ตัวถังคลาสสิกนั้นซ่อนขุมพลังขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ซีซี แบบ V-Twin ระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อย แรงม้าและแรงบิดที่ตอบสนองฉับไวเหมาะสำหรับทั้งการขี่ในเมืองและการออกทริปไกลบนถนนหลวง ระบบเกียร์ หก สปีดช่วยให้ควบคุมรอบเครื่องยนต์ได้อย่างแม่นยำ พร้อมคลัตช์ที่เบาและการเปลี่ยนเกียร์ที่ลื่นไหล ระบบช่วงล่างและการควบคุม ช่วงล่างของ Indian Scout ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคงในการขับขี่ โดยใช้โช้คอัพหน้าหัวกลับและโช้คหลังแบบคู่ที่ปรับ preload ได้ พร้อมระบบเบรกหน้าแบบดิสขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ สอง pot และเบรกหลังแบบดิสขนาดเท่ากัน พร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ให้ความมั่นใจในทุกการเบรก เทคโนโลยีที่ทันสมัยแฝงอยู่ในความวินเทจ แม้ Indian Scout จะดูคลาสสิกจากภายนอกแต่ภายในกลับเต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ ระบบไฟเลดรอบคันหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่ให้ข้อมูลชัดเจนครบถ้วน ทั้งความเร็วรอบเครื่องเกียร์และระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ความสะดวกสบายและความเป็นมิตรกับผู้ขับขี่ เบาะนั่งที่เตี้ยเพียงประมาณ ยี่สิบห้าจุดหก นิ้วทำให้ผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัยสามารถควบคุมรถได้ง่าย และให้ความมั่นใจในการหยุดรถในทุกสถานการณ์ แฮนด์ที่ไม่สูงเกินไปและการวางเท้าแบบ forward control ช่วยให้การขับขี่ในระยะทางไกลเป็นเรื่องสบาย ไม่น่าเหนื่อยหรือเมื่อยล้าแม้ขี่หลายชั่วโมง ตัวเลือกและอุปกรณ์เสริมที่หลากหลาย Indian Scout ยังเปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานสามารถปรับแต่งรถในสไตล์ของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมอย่างแฟริงหน้าขนาดเล็ก กระเป๋าข้างทรงคลาสสิกเบาะนั่งแบบสองตอน หรือแม้แต่การตกแต่งโทนสีพิเศษจากโรงงาน นี่คือรถที่สามารถปรับแต่งให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนได้อย่างอิสระ ความคุ้มค่าในตลาดพรีเมียม เมื่อเปรียบเทียบกับครุยเซอร์ระดับพรีเมียมจากค่ายอื่น Indian Scout ถือว่ามีความคุ้มค่าสูงทั้งในแง่ของราคาจำหน่ายอุปกรณ์ที่ให้มาความทนทานและความสวยงามที่เป็นอมตะไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือนำไปโชว์ในงานรถคลาสสิก Scout ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง บทสรุป ความลงตัวของอดีตและอนาคต Indian Scout คือตัวแทนของความภาคภูมิใจในมรดกแห่งแบรนด์ Indian Motorcycle ที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกาแต่นำเสนอผ่านมุมมองของเทคโนโลยีปัจจุบัน ทำให้มันกลายเป็นมอเตอร์ไซค์ที่รวมเอา จิตวิญญาณแห่งอดีต กับ สมรรถนะแห่งอนาคต ได้อย่างลงตัวสำหรับใครที่กำลังมองหาครุยเซอร์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและความหลงใหลในสไตล์ Indian Scout คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม